รักษากายวาจาให้เป็นปกติชื่อว่าศีลอย่างนี้ว่าศีลสิกขา จิตตสิกขาการทำสมาธิทำให้จิตตั้งมั่นปัญญาสิกขาปัญญารอบรู้ในกองสังขารในการพิจารณาดินน้ำลมไฟอะไรต่างๆก็ออกเที่ยวบ้างออกเที่ยวในกายนครเหมือนกับมีดอ่ะเราต้องลับบ่อยๆเหมือนกับแหตาเดียวนั่นแหละมันต้องถักไปก่อนไปเสร็จแล้วมันจะชนตากันอนิจจังมันจะไปชนกับทุกขัง มันก็แล้วมันจะไปชนกับอนัตตา ชนกับดินชนกับน้ำชนกับลมชนกับไฟเชื่อมกันไป สุดท้ายมันพอมันไปรวมกันแล้วมันจะไปคลุมตรงคำเดียวว่าไม่ใช่ของเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละมันจะไปคลุมตัวเนี้ยแต่มันต้องแหตาเดียวนี้ก็ต้องถักไป กว้างขวางพอสมควรแต่ก็ไม่เกินจากกายนครเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นการพิจารณากาย มันจึงเป็นประการด่านแรกกายกับจิตนี่มันเป็นคนละอันกันเพราะกายตายจิตไม่ตายเนี่ยเตนะนิยติโลเกจิตย่อมนำกายหรือร่ำไปจิตนี่มันสั่งให้เดินสั่งให้ลุกสั่งให้นั่งสั่งให้นอนถ้าจิตไม่เป็นผู้บงการแล้วทำอะไรไม่ได้เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนอย่างท่านว่าเวลาตายไปเหมือนก็แยกทางกัน จิตก็ไปตามบุญตามกรรม ร่างกายก็หมดหน้าที่แล้วหมดประโยชน์แล้วเพราะอะไรมันแตกแล้วมันพังแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วแล้วตอนอยู่ก็ต้องอาศัยรถคันหนึ่งก็เหมือนกายเอาดุมออกเอาล้อออกเอาฝากระโปรงออกเอาเครื่องออกลองชิ้นส่วนต่างๆอะไรของรถ แยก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 ออกหมดเลย แล้วท่านก็ชี้ลงไปว่าคำว่ารถเกิดขึ้นได้เพราะการประกอบการเข้าของชิ้นส่วนต่างๆแต่เมื่อถอดชิ้นส่วนที่ประกอบกันเข้านั้นออกวางลงแล้วจะชี้ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นรถหามีไม่คำว่ารถหายไปแต่คำว่ารถเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะการประกอบกันเข้าของชิ้นส่วนต่างๆท่านก็แยกเกศาคือผมโลมาคือขนหน้าขาคือเล็บ ทันตาฟันตะโจหนังอย่างที่เรามาแยก แต่นี่ในส่วนสมมุตินะ สมมุติเขาเรียกว่าสมมุติอาการสามสิบสอง แต่ถ้าเป็นสมมุติธาตุดินน้ำลมไฟก็ไปอย่างละท่านก็จะแบ่งเหลือสี่ส่วนที่หายใจเข้าหายใจออกนี่เรียกว่าธาตุลมการประชุมกันในร่างกายเราเนี่ยมีดินมีน้ำมีลมมีไฟคนตายสังเกตว่าธาตุลมไปก่อนนะพอลมหมดแล้วก็ไฟตามไปเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยตัวจะเย็นเลย ลมไปก่อนไฟเป็นอันดับสอง จากนั้นก็ธาตุน้ำก็ค่อยระเหิดไป เผาไฟไปเหลือแต่กระดูกธาตุดินเอาไปลอยอังคารก็ไม่ไปไหนหรอกสสารไม่หายไปจากโลกท่านว่างั้นนะดินน้ำลมไฟเวลาเราเดินเข้าศาลามาแล้วเอามือไปบังปุ๊บ อุณหภูมิปกตินะว่าท่านยังไม่ตายมันก็ยังมีความอบอุ่นมีความร้อนเนี่ยธาตุไฟมันอยู่ในร่างกายเราเวลาฉันอาหารเข้าไปนี่นะถ้าธาตุไฟไม่ดีนะอาหารไม่ย่อยนะเนี่ยธาตุไฟนั่นแหละธาตุไฟธาตุน้ำคนไหนไม่ดื่มน้ำนี่โอ้ยคอแห้งนะไม่ฉันข้าวนี่มีสิทธิ์ตายได้นะไม่หายใจก็ตายนะมันประชุมกันเข้าของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันรวมกัน มันจึงเป็นตัวเรานะไอ้ที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้ก็ดินน้ำลมไฟนะ ดื่มน้ำเข้าไปเนี่ย ฉันข้าวฉันผักฉันปลาฉันเนื้อมันมาจากอะไรมันก็มาจากดินนะผักต่างๆมันก็เกิดมาจากดินนะข้าวกินดินเรากินข้าวมันก็แค่สับขาหลอกเรานิดเดียวแหละถ้าเราพิจารณาดูดีๆแล้วเออมันก็ดินนะน้ำก็ลมก็ไฟ มันก็มาเป็นตัวเรา ยืมเข้ามา วิธีการยืมก็อย่างที่กล่าว ดื่มน้ำกินข้าว หายใจเข้าหายใจออกยืมเข้ามายืมทุกวันยืมทุกวินาทีเลยนะอืม ฉันข้าวเราต้องฉันทุกวันแต่ลมหายใจนี่ยืมทุกวินาทีเลยนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธยืมก่อนนะอืมแต่อย่าไปเอามาครอบครองนะ อย่าไปหลง อืมอย่าไปหลงร่างกายอย่าไปหลงกายถ้าหลงกายว่าเป็นตัวเราแล้วมันจะไปหลงตัวอัตตาทำอะไรก็เป็นตัวเราไปหมด ทำครัวก็เป็นครัวของเรานะ ขับรถก็เป็นรถของเรา มีเมียก็เป็นเมียเรามีลูกก็เป็นลูกเรา ทำดีก็เราเป็นคนดีเนี่ย เราคิดถูกเราพูดถูกมีเรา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 ไปหมดโศกกระโดกเรียกว่าตัวกูของกูมันจะเป็นตัวกูตามมา แต่สภาวะธรรมชาติมันไม่มีคำว่าตัวเรานะ สภาวะธรรมชาติจริงๆมันไม่เป็นอะไรนะดินมันก็ไม่ได้ว่ามันเป็นดินนะ น้ำไม่ได้ว่าเป็นน้ำลมไม่ได้ว่าเป็นลมไฟไม่ได้เป็นไฟไอ้อย่างคำว่าสวยไม่สวยเพราะไม่เพราะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอันนี้เราสมมุติแต่ดินแต่น้ำแต่ลมแต่ไฟเกสาโลมานะขาทันตาตะโจอะไรเนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้ามาบัญญัติถ้าพระพุทธเจ้าสมมุติเราเรียกว่าบัญญัติ ถ้ากิเลสสมมุติหรือชาวโลกสมมุตินี่เรียกว่าสมมุติ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยสมมุติขึ้นมาพระพุทธเจ้าสมมุติเพื่อให้เรามาพิจารณาแล้วเพื่อจะได้ทำลายสมมุติคือพระพุทธเจ้าสมมุติรูปเวทนาสัญญาสังขารพระพุทธเจ้าสมมุติดินน้ำลมไฟพระพุทธเจ้าสมมุติเกสาโลมานะขาทันตาตะโจอาการสามสิบสองเพื่อให้เรามาพิจารณาตามที่พระพุทธองค์เนี่ยสมมุติ เพื่อที่จะทำลายสมมุติ ที่กิเลสได้สมมุติไว้ คือร่างกายมันเป็นตัวเราท่านก็สมมุติแยกออกมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเรานะลูกมันเป็นผมขนเล็บฟันหนังตับไตไส้กระดูกลองแยกดูสิลูกพอแยกลงแล้วลูกหาดูซิตัวเราอยู่ที่ผมไหมตัวเราอยู่ที่ขนไหมตัวเราอยู่ที่เล็บไหมตัวเราอยู่ที่ฟันไหมที่หนังไม่มี ตัวเราอยู่ที่ดินไหม อยู่ที่น้ำหรือ อยู่ที่ไฟ ไม่มีเลยตัวเรา ท่านสมมุติเรียกว่าบัญญัติ ถ้าเราสมมุติเรียกว่าสมมุติ เนี่ยเพราะฉะนั้นสมมุติกับบัญญัติเป็นคนละระดับกันสมมุติส่วนใหญ่แล้วจะพาให้เราหลง แต่ถ้าบัญญัติส่วนใหญ่แล้วจะพาให้เรารู้ และก็หลุดจากสมมุติได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมา จึงเป็นตัววิปัสสนา ให้จิตนั้นมีงาน เข้าไปท่องเที่ยวเข้าไปพิจารณา ความที่เราจิตเราเพ่งเข้าไปในกายเรา อย่างน้อยก็เป็นสมถะอย่างน้อยจิตของเราก็ไม่ได้ไปฟุ้งซ่านในอดีตอนาคตหรือตกอยู่ในนิวรณ์ธรรมอะไรต่างๆแต่ก็ยังเป็นจิตที่มีความตั้งมั่นมีความรอบรู้อันนี้เป็นงานของใจเราดินน้ำลมไฟก็อยู่กับตัวเรา ผมขนเล็บฟันหนังก็อยู่กับตัวเรา มันไม่เคยว่ามันเป็นอะไรเลย มันมีขึ้นได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ดินมันก็เป็นดินจริงๆแหละแต่มันเป็นบัญญัติ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีชื่ออะไรมันเป็นสักแต่ว่าธาตุคำว่าสักแต่ว่าคือใครจะว่ามันเป็นอะไรก็เป็นตอนมันอยู่ในน้ำเราก็ว่าเป็นน้ำตอนระเหิดขึ้นไปเราก็ว่ามันเป็นหมอกตอนมันไปรวมตัวกันเราก็ว่ามันเป็นเมฆตอนมันกลั่นตัวลงไปเราก็ว่ามันเป็นฝน พอมันตกลงไปในทะเลเราก็ว่ามันเป็นน้ำทะเล ตอนที่เรามาใส่ขวดเราก็ว่าเป็นน้ำเปล่า ใส่ชาก็ว่าเป็นน้ำชา ใส่ก๊าซใส่สีใส่น้ำตาลแล้วก็ว่ามันเป็นเป๊ปซี่ เอาไปต้มเอาไปกลั่นเอาไปหมักกับอะไรต่างๆมันก็กลายเป็นเหล้ากลายเป็นเบียร์กลายเป็นไวน์มันก็สิงซึมอยู่กับสรรพสิ่งเนี่ยทุกที่ตอนที่มันมัน ถูกตัดถูกโค่นลงไปเอาไปเผาก็เป็นถ่านแต่ตอนที่มันแช่แข็งอยู่ในภูเขาลึกลงไปเป็นกิโลกิโลนับร้อยปีนับพันปีหมื่นปี มันก็กลายเป็นเพชร ธาตุบางอย่างก็กลายเป็นก๊าซกลายเป็นน้ำมัน เราก็ไปขุดมาใช้เป็นพลังงานเป็นเชื้อเพลิงเอามาเป็นเครื่องประดับ มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในโลกใบนี้เรียกว่าเป็นไม้เป็นหินเป็นกรวดเป็นทรายในทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นหลายร้อยชนิดแต่ถ้าเป็นตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดเคลือบแข็งสิ่งนั้นเป็นดินท่านรวมเป็นหนึ่ง แล้วลุงบอกว่าพระโมคคัลลามีฤทธิ์มากสามารถนับเม็ดทรายในทะเลได้ก็มาแก้ปัญหาว่าเอ๊ะทำไมพระโมคคัลลามีฤทธิ์มากนับเม็ดทรายในทะเลได้เอ้ามันจะไปยากอะไร เม็ดทรายจะมีกี่เม็ดก็ตามมันก็หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวคืออะไรหนึ่งเดียวคือดินน้ำก็มีหนึ่งเดียวก็คือน้ำมันจะมีกี่ชนิดนะ ก็แบ่งกันไปก็ยังบอกว่าสมมุติ สมมุติในโลกเนี่ยมันมีมากแต่ว่าบัญญัติของพระเจ้ารวมลงหนึ่งเดียวคือดินคือน้ำคือลมคือไฟพอบอกว่าตัวเราเป็นหนึ่งเดียวพุทธองค์แยกออกสามสองเลย กระจายออกเลย อ้าวถ้างั้นไม่เอาแล้วหนึ่งเดียวแยกออกเลยเกสาโลมานาขาทันตาแล้วหาตัวให้เจอดิ หาไม่เจออีก ธรรมะเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายอัตตา ทำลายอวิชชาทำลายตัณหาทำลายอุปทานทำลายอาสวะกิเลสที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรามีของเราแต่จริงมันไม่มี มันไม่มีตัวเรา มีแต่ดินแต่น้ำแต่ลมแต่ไฟ แล้วก็จิตใจที่มันอาศัยอยู่ แต่ตราบใดที่ดินน้ำลมไฟมันยังไม่แปรปรวนนะ <laughs> มันยังทำงานเป็นปกตินะ วันหนึ่งธาตุดินเนี่ยมันทำงานไม่ปกติ ลมไฟน้ำก็ผ่านลวนไปด้วยนะ บางทีธาตุน้ำไม่ปกติเป็นยังไงธาตุน้ำไม่ปกติ บางคนธาตุลมไม่ปกติโรคความดัน บางคนธาตุน้ำไม่ปกติมีโรคเบาหวาน บางคนธาตุดินไม่ปกติมีโรคมะเร็ง อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามันเขาทำงานกันปกติ มันก็เรียกว่าร่างกายปกติ ก็คืออะไรสบายดีไหมสบายดีครับ ก็คือดินน้ำลมไฟมันปกติ ดินน้ำลมไฟ ก็เป็นของอยู่ประจำโลกนี่แหละ รูปประขันธ์ก็ได้ เรียกว่ากายก็ได้แยกออกมาเป็นดินน้ำลมไฟ ไม่มีตัวเราตัวเราไม่มีคำว่าตัวเราไม่มีคืออะไร คือเขาก็ไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของเราเขาจะแก่เขาก็ไม่ขออนุญาตเราเด้เมื่อก่อนเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีนี้ผมมันก็ไม่งอกนะฟันมันก็ไม่หลุดนะ หูก็ดีตาก็ดีนะเรี่ยวแรงก็ เหมือนกับปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวนี้จะทำอะไรก็โอ้ งกเงินเงินนะจะลุกจะนั่งเนี่ยเขาไม่ได้ขออนุญาตเรานะ ที่บอกว่าตัวเราตัวเราจริงๆมันไม่ใช่ตัวเราพิจารณาให้ดี เอาพิจารณาเอาจริงเอาจังแล้วมันไม่มีตัวเรา มันมีสักแต่ว่าธาตุที่มาประชุมกันขึ้นเป็นตัวเราเราก็เลยเหมาว่ามันเป็นตัวเราซะจริงๆจังๆพระพุทธเจ้าบอกว่ารูปเที่ยงไหม ไม่เที่ยงพระเจ้าข้าไอ้นี่มันไม่เที่ยงยังไงพอเราได้ยินแค่นี้ มันก็รู้แล้วไม่ได้นะไม่เที่ยงยังไงต้องกลับมาพิจารณา ผมเที่ยงไหมเออ เมื่อวันโกนที่แล้วก็เห็นโกนกันอยู่ผมไม่อยู่วัดหลวงตากับพระใหม่โกนผมกันเอง โกนหนวดโกนเคราโกนคิ้วเราก็โกนกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเล็บก็ตัด ตัดทุกเดือน ตัดจนขี้เกียจตัดแต่มันก็ไม่ขออนุญาตเราหรอกผมขนเล็บแต่ส่วนฟัน จริงๆมันก็เสื่อมไปทุกวันแหละแต่เราก็มองไม่เห็นมันมารู้ตัวอีกทีก็ไปหาหมอฟันแล้วถ้ามันไม่เสื่อมโอ้ตอนนี้ฟันก็ยังอยู่ครบนะนี่มันไม่ครบแล้วผมเนี่ย หลวงตาก็ใส่ฟันปลอมแล้วเพราะมันเปลี่ยนไปทุกวันเสื่อมไปทุกวันมันเปลี่ยนทุกวันแหละอนิจจังอ่ะ แต่เราจะสังเกตหรือไม่สังเกตเขาก็เปลี่ยนอยู่นั้นเราจะเห็นหรือไม่เห็นเขาก็เปลี่ยนอยู่นั้นแต่เราเอากล้องไปถ่ายดูผมบนหัวเรานะเหมือนวิดีโอที่เขาเอากล้องไปตั้งว่าเขาปลูกถั่วงอกไว้นะแล้วก็เอากล้องตั้งไว้วิดีโอนะถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้นะ เสร็จแล้วเขาเอามากรอเอามากรอด้วยความเร็ว ให้กล้องเนี่ยมันเดินเร็วขึ้นให้วิดีโอมันเดินเร็วขึ้นโอ้มันเห็นถั่วงอกเนี่ยค่อยๆงอกผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเห็นการเติบโตของถั่วงอกแต่ถ้าเราไปยืนดูนะไม่เห็นเพราะมันช้า มันจะเปลี่ยนเหมือนกันเลยแต่มันช้าเรามองไม่เห็นหรอกแต่เราไปกรอให้มันไวขึ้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 นเออมันเห็นถั่วงอกมันผุดผุดผุดงอกขึ้นมาแทงขึ้นมาบาน นี่กลายเป็นถั่วเขียว เออ เนี่ยมันต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ตาเปล่าของเรามันไม่มีเวลาไปนั่งดูมันผมขนเล็บฟันหนังของเราก็เช่นกันมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแต่เราไม่เห็นเขาบอกว่าหนังของเราเนี่ยไม่เกินเก้าสิบวันเก้าสิบวันไปแล้วหนังเราทั่วสารพางกายเนี่ยไม่มีเซลล์เก่าหลงเหลือเลยมันจะขัดขัดขัดมันจะหลุดออกมานั่นแหละเรียกว่าเซลล์ผิวหนังเราพอเลยเก้าสิบวันเนี่ยมันจะไม่มีเซลล์เก่าเลยมันจะผลัดเปลี่ยนอันใหม่มาผลัดเปลี่ยนอันใหม่มาเรื่อยมันก็เปลี่ยนแปลงพออายุมากเข้าก็นั่นแหละมันผลัดเปลี่ยนมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เนี่ย ดินน้ำลมไฟ มันประชุมกันก็เป็นร่างกายเราผมขนเล็บฟันหนังก็เป็นอาการต่างๆแต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังคือทนอยู่ได้ยากอนัตตามันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของเรา ผมก็อยากร่วงก็ร่วงเขาอยากงอกก็งอก ฟันเขาอยากหักอยากหลุด อยากชำรุดทรุดโทรมเขาก็เป็นไป เมื่อก่อนเดินตรงหรือเริ่มเดินโค้ง ต่อไปก็จะถือไม้เท้าละ จะไม่มีสองขาจะมีสามขาละ จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยนั่น มันเริ่มเสื่อมไปทรุดไปเสื่อมไปเป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นลักษณะสามัญของสังขารทั้งปวงในสรรพสิ่งในโลกใบนี้ต้นไม้ภูเขาสิ่งมีชีวิต ล้วนแล้วตกอยู่ในอนิจจัง ทุกขังอนัตตา สามัญลักษณะทั้งสามนี้ครอบคลุมหมดทั้งโลกใบนี้ฤดูฝนมันก็เปลี่ยนไปเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวก็เปลี่ยนไปเป็นฤดูร้อนก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โลกก็หมุนรอบตัวเองนี่คืออะไรนี่คืออนิจจัง เดี๋ยวก็ไปถึงปีใหม่แล้วสามร้อยหกสิบห้าวันก็หมุนกลับมาที่เดิมอีกนั่นคืออะไรคือความเปลี่ยนแปลง คืออนิจจัง เขาทำงานอยู่ตลอดเวลา ทุกขังคือความทนอยู่ได้ยากอนัตตาคือไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใครเขาเป็นสักแต่ว่า ดินน้ำลมไฟ ทีนี้เรามาอาศัยมาอาศัยอยู่ด้วยความรู้สึกแบบไหน มันก็อยู่ที่เราอยู่ที่คนคนนั้น ถ้ามาอาศัยอยู่ด้วยความรู้สึกว่าเป็นตัวกูเป็นของกูมันก็จะบริหารชีวิตไปอีกแบบนึงหยิ่งยโสโอหัง เห็นแก่ตัวอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจเนี่ย แต่ถ้าเรามาอาศัยดินน้ำลมไฟด้วยสติปัญญา มันก็จะไปอีกอย่างนึง เป็นคนเสียสละไม่ถือเนื้อถือตัวแบ่งปันเจือจุนให้ทานเป็นคนที่ว่ามีใจเมตตาอารียิ้มแย้มแจ่มใสไม่เป็นคนอารมณ์ร้อนอ่อนน้อมถ่อมตนยอมคนเป็นนี่ ก็มันก็อยู่ที่ว่าสติปัญญาหรือว่ากิเลสถ้ากิเลสล้วนๆเลยมันก็เอาดินเอาน้ำเอาลมเอาไฟเป็นตัวกูเอาความรู้สึกนึกคิดนั่นเองก็เป็นตัวกู กูคิดกูพูดกูทำนี่ตัวกูนี่เรียกว่ากิเลสเนี่ย มันบงการชีวิตเราแล้วมันก็ไม่เข้าใจในหลักความเป็นจริงมันก็เลยสร้างแต่ความทุกข์ให้กับเรามันก็จะพาเราไปแสวงหาในสิ่งที่น่าปรารถนาในรูปที่น่ารักในเสียงที่น่าฟังในกลิ่นที่น่ายินดีน่าพอใจในเรื่องกินในเรื่องกามในเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง อะไรต่างๆมันก็จะยึดถือมาเป็นตัวกูของกูหมดเนี่ยกิเลสมันพาไป ถ้าเราไม่มาแยกอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมาพิจารณาอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ในทางหาอยู่หากินทั้งที่เราก็มีสติปัญญาทุกคนอย่างที่ได้กล่าวแล้วแต่เราจะเอาไปใช้ในทางใด ถ้าเราเอามาเที่ยวสนุกสนานอยู่ในธรรมะอย่างที่อาจารย์ได้พาพวกเราพิจารณาไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็ค่อยจะเห็นความจริงแล้วว่าเออคนเรามาถือเนื้อถือตัวกันก็เพราะมาหลงร่างกายนี่เองคนเรามันลืมความตายก็เพราะว่ามันหลงร่างกายนี่เองไม่คิดว่าจะแก่ไม่คิดว่าจะเจ็บไม่คิดว่าจะตายร่างกายเขาจะรุดทรุดโทรมไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยสุดท้ายเขาก็จะต้องแตกสลายไปธาตุลมก็จากไปธาตุไฟก็จากไปธาตุน้ำระเหิดไป เหลือแต่ธาตุดินสุดท้ายก็ลอยอังคาร มีแต่ดีกับชั่วมีแต่บุญกับบาปที่จะเป็นสมบัติแท้ของเราเมื่อพิจารณามาถึงตรงนี้แล้วก็จะเกิดความตระหนักเกิดสติเกิดความตื่นรู้ที่จะเตรียมตัวตายเราเตรียมตัวอะไรไว้ก่อนตายบ้างทุกวันนี้เตรียมแต่เตรียมเหมือนกันเตรียม ตัวที่จะอยู่ไม่ได้เตรียมตัวตายนะคิดแต่เรื่องที่ว่าจะอยู่อยู่ยังไงให้มีความสุขเห็นร่างกายก็ไม่ได้เห็นเหมือนผู้มีปัญญา เห็นร่างกายก็เห็นแต่ว่ามันเป็นร่างกายของเราไม่ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เห็นถึงความที่ว่ามัน ไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของเรา ไม่ได้เห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องกับเราก็ต้องแยกทางกันมันกับเราเป็นคนละอย่างกัน มันก็เลยหลงประมาทเกินไป นี่คือความแตกต่างระหว่างสมมุติกับบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้วางเป็นหลักวิปัสสนาให้กับเราในการพิจารณาเราก็จะน้อมเอาดินเอาน้ำเอาลมเอาไฟก็ได้เอาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ สิ่งต่างๆพิจารณาก็ได้เพื่อทำลายความเห็นผิดของเรา มีเวลาก็ทำความสงบบ้างสมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่เกิดศีลก็ไม่รักษา มันก็หมดค่าของความเป็นพระหมดค่าของความเป็นคน มีแต่กิเลสขวงเขามีแต่ตัวเรามีแต่ของเราเอาแต่จิตเอาแต่ใจเอาแต่ความเห็นแก่ตัวเป็นใหญ่โลกนี้มันฉิบหายเพราะอะไรคนไม่มีธรรมะคนไม่มีศาสนาคนจึงเห็นแก่ตัวโกยโกงกิน แข่งแย่งชิงดีกัน ฆ่ากันเบียดเบียนกันประหัตประหารกัน เพราะมาหลงตัวกู หลงของกู จนลืมบาปลืมบุญลืมคุณลืมโทษศีลธรรมมันจึงเสื่อมโทรมลงทุกวันทุกวันเพราะอะไรเพราะกิเลสมันจะครองโลกแล้วเนี่ยเราได้มาศึกษาได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติเราจะศึกษาลาเพศไป ก็เอาธรรมะไปครองใจ ให้มันเจริญอยู่ในใจเรา อย่าไปให้ค่ากับกิเลสมากจนเกินกว่าธรรมะที่จะไม่มีโอกาสที่จะ ได้ลืมตาอ้าปากเลย รู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรมหรือพูดถึงธรรมะ มันเป็นเรื่องน่าอับอาย อย่าให้ความรู้สึกแบบนั้น มันเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของของสวยๆงามๆสิ่งที่น่ายินดีพอใจรู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เป็นความจริงซะละแต่เมื่อถ้าเราพิจารณาอย่างเมื่อสักครู่นะมันจะจริงได้ยังไง มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงสักวันหนึ่งโลกใบนี้มันก็ต้องแตกสลายไปแล้วถึงที่สุดร่างกายเราล่ะก็เหมือนกัน ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ที่เราดูแลมันจะดีขนาดไหน อยากกินอะไรให้มันกินอยากนอนให้มันนอนดูแลดีขนาดไหนสุดท้ายมันก็ต้องจากเราไป อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดในสภาพนี้ สภาพโลกนี้สภาพ ที่ใกล้ที่สุดก็คือตัวเราเนี่ย สุดท้ายก็ต้องตายดับไป แต่ในช่วงชีวิตที่เรามีอยู่ เราจะไปทุ่มเทอะไรกับกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดกับบทละครที่เขาเขียนให้ กับหัวโขนที่เขาสวมให้ กับหน้าที่ที่สักแต่ว่าเราก็ควรทำในตามหน้าที่นั่นแหละแต่ลึกๆในใจเราต้องตระหนักแล้ว ว่าเออไอ้นี่มันหน้าที่ตามสมมตินะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ประโยชน์ของการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา ทำให้เราได้เห็นหน้าที่อีกอันหนึ่งคือธรรมะหน้าที่คือธรรมะ หน้าที่ของจิตของใจเราที่จะทำให้ใจเรานั้นรอดพ้นจากอบายภูมิยกระดับให้สูงขึ้นเป็นมนุษย์มนุษย์โสเป็นมนุษย์เทโวเป็นมนุษย์ธรรมโนเป็นโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ เป็นดอกบัวที่ดีดตัวเองขึ้นจากโคลนตมมาเป็นบัวเหนือน้ำรับแสงแห่งธรรมะของพระพุทธเจ้า เบ่งบานด้วยสติปัญญาตื่นรู้จากความหลับไหลอยู่ในความมัวเมา ในลาภในยศในสรรเสริญในสุขในทุกข์ต่างๆเป็นผู้ที่ว่ามีสติปัญญาครองใจดำเนินชีวิตสั่งสมแต่บุญกุศลเป็นกำไรให้กับชีวิตมันจึงกลายเป็นชั่วชีวิตที่แสวงหาแต่กำไรให้กับชีวิตไม่ทิ้งต้นทุนคือร่างกายนี้ให้สูญเปล่าไปกับเชิงตะกอนเพียงอย่างเดียวแต่จะเอาวินาทีนั้นตีจากจากดินน้ำลมไฟดีดตัวเองขึ้นไปเป็นมนุษย์มนุษย์โสดีดตัวเองขึ้นไปเป็นมนุษย์เทโวดีดตัวเองขึ้นไปมนุษย์พมโน ยกตัวเองขึ้นไปเป็นโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์